เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบสอง อ่ะก่อนอื่นนะครับก็สวัสดีก่อนนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะครับ กับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตอบโจทย์ให้มันตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเกี่ยวกับ ท่อไอเสียนะครับที่ น้องๆนะครับ ถามมานะครับ ก็รีวิวกัน ไปบ่อยแล้วนะฮะ แต่วันนี้นะครับก็ รีวิวตามคำเรียกร้องนะครับ สำหรับเวฟนะครับ ปี สองพันสิบสอง หรือปี สองพันสิบ นะฮะ ท่อตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับถ้าเป็นรถปี สองพันสิบ นะครับ บอดี้ จะไม่เหมือนปี สองพันสิบสอง นะครับ แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะฮะ แล้วก็ปี สองพันสิบสอง นะครับบอดี้นะครับจะเหมือนปี สองพันสิบสี่ ไปจนถึงปี สองพันสิบแปด นะฮะ แต่ท่อปี สองพันสิบ นะครับจะเหมือนปี สองพันสิบสอง นะครับ หลังจากปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับท่อจะลอดนะฮะ ท่อจะตรงนะครับท่อจะตรงมาตรงนี้นะครับ ท่อจะตรงนะครับไม่ใช่ลอดนะครับแต่ถ้าปี สองพันสิบ กับ สองพันสิบสอง นะครับท่อถึงจะลอดนะฮะลอดใต้ท้องเครื่องนะครับนี่ ลอดมาจังซี่นะฮะ ลอดจังซี่นะฮะและท่อก็จะมีปัญหาบ่อยนะครับบริเวณนี้ก็จะผุจะพังนะฮะ เพราะว่ามีการควบคุมไอเสียนะครับระดับหกเลยนะฮะ ห้าถึงหกเลยนะครับ ทีนี้โจทย์คือว่านะครับ น้องๆนะครับที่อยากเปลี่ยนท่อใหม่นะฮะ เปลี่ยนไปแล้ว ปัญหาคือว่าขาสตาร์ทก็ติดท่อ ตัวนี้นะฮะมันไม่โค้งพอนะครับ ก็จะมาติดท่อนะครับเวลาสตาร์ท ขาเบรกนะครับ ก็จะติดนะฮะเพราะว่าขาเบรกตัวนี้งอไม่พอนะครับ แล้วก็ปัญหาหลักๆนะครับพักเท้านะครับหน้า ไม่มีเว้านะครับ ให้ท่อนะครับเสียบเข้าไปนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่าท่อตัวเก่านะครับ ลอดนะฮะใต้ท้องเครื่อง อ่าทีนี้มาดูชุดนะครับ จะทำยังไงเอ่ยก็คือว่า มีอย่างเดียวนะฮะ เราต้องใส่ชุด แปลงนะครับ ของเจ้าเวฟ สองพันสิบสี่ ไปแทนนะฮะ อ่ามาดูอันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกที่เราจะใช้นะครับเราต้องใช้ เหล็กพักเท้านะครับ เหล็กพักเท้าหน้าเวฟ ไอ สองพันสิบสี่ นะครับ อ่ะผมไม่ต้องแกะแล้วเนาะ น่าจะเข้าใจนะฮะ ตัวนี้นะครับไม่งอพอนะฮะเห็นไหมฮะ ไม่งอนะฮะ แต่ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับ เห็นนะครับ เวฟร้อยสิบ ไอ สองพันสิบสี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่งอนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเหล็กนะครับ กันเท้านะฮะกันร้อนนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่า อ่าใช้มีดกรีดมาแล้วนะฮะ เพื่อความชัวร์เลยนะครับรีวิวกันให้ดูเลยนะครับจะจะ อ่านี่เลยนะครับผม เหล็กตัวนี้ เหมือนกันนะครับกับปี สองพันสิบสอง นะครับหรือ สองพันสิบ นะฮะ แต่พักเท้าตัวนี้นะครับไม่งอนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นขาตั้งด้านนู้นนะครับ ฝั่งด้านฝั่งนู้น ฝั่งนี้นะครับสังเกตดูได้เลยนะครับงอนะฮะ ท่อไอเสียก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่เห็นไหมล่ะฮะ หมดปัญหานะครับทีนี้ เป็นหนึ่งอย่างแล้วนะครับ เปลี่ยนพักเท้าออกหนึ่งอย่าง โอ้ รถนักเรียนนะครับวันนี้สอบเสร็จนะครับ อ่าเปลี่ยนพักเท้าไปหนึ่งอย่างนะครับอ่าทีนี้ปัญหาที่ตามมานะฮะ หลักๆเลยนะครับขาสตาร์ทนะครับ เนื่องจากท่อนะครับตรงมานี้นะฮะ ทีนี้ขาสตาร์ทเวลาเราสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับโค้งไม่พอนะครับ แถวนี้ฮะก็ไปสีนะครับ กับคอท่อนะครับ อ่าเราก็เลยต้อง มีนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่ขาสตาร์ทนะครับ คันสตาร์ทเวฟร้อยสิบ ไอ สองพันสิบสี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะกรีดมาให้ดูนะฮะ อ่าเห็นไหมล่ะครับ กรีดมาแล้วนะครับกรีดจากพลาสติกนะครับไม่ใช่กรีดอะไรนะฮะ นี่เทียบให้ดูเลยนะฮะ เห็นไหมล่ะครับ ระหว่างเวฟสองพันสิบ สองพันสิบสอง ขาสตาร์ทนะครับ บริเวณนี้ฮะจะสั้น แต่ถ้าเวฟสิบสี่ขึ้นไปจนถึงสิบแปดนะครับ เห็นไหมครับ ความงอนะฮะ จะหลบกันเยอะเลยนะครับระหว่างตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมล่ะครับ เพื่อหลบนะครับท่อนะครับ ท่อไอเสียนะฮะ นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผม ไปดูตัวอย่างนะครับ อ่านี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็น เวฟสองพันสิบสี่นะครับรถที่ร้านนะฮะ ของช่างมอสนะฮะวันนี้เอามาเป็นตัวอย่าง เห็นไหมฮะขาสตาร์ทนะครับก็ จะหลบนะครับท่อนะฮะ เพราะว่าท่อตัวนี้นะครับก็ เวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบสี่นะฮะก็เป็นท่อตรงอยู่แล้วนะครับ เป็นท่อตรงอยู่แล้วนะฮะ ขาสตาร์ทนะครับก็จะยาว แล้วก็ เพื่อหลบนะครับเพื่อหลบท่อนะฮะ ถ้าสองพันสิบกับสองพันสิบสองจะสั้นนะฮะ ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับเพราะว่ารถปีสองพันสิบกับสองพันสิบสองท่อ จะลอดใต้ท้องเครื่องนะฮะขาสตาร์ทไม่จำเป็นต้องยาวนะครับ รุ่นนี้เลยต้องออกแบบมาให้ยาวนะฮะเพื่อหลบท่อ แล้วก็ขาสตาร์ทนะครับที่ <coughs> ไม่ใช่นะฮะ เหล็กพักเท้านะครับที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูเมื่อกี้นะเห็นไหมฮะตัวเมื่อกี้จะชิดเข้ามา ด้านใน ฝาแครงตัวนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ แต่ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ หลบท่อนะครับ งอหลบท่อแล้วก็เบรกนะฮะสังเกตดูนะฮะปีสองพันสิบสี่นะฮะ ย้อยลงมานี้นะฮะแล้วก็ขึ้นนะฮะ แตกต่างนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคันนั้นคืนนะฮะ อ่ะเรามาดูเบรกคันนี้นะครับ ไม่ได้ย้อยนะฮะ นี่นะครับผม งอไม่พอนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขาเบรกกันนะครับ อ่าขาเบรก เอามาสักอัน คันเบรกเวฟร้อยสิบไอสองพันสิบสี่ สองพันสิบเจ็ด อ่า ทีนี้นะฮะมาดูกันนะฮะ ขาเบรกนะครับ นี่เห็นไหมล่ะครับ มันคนละอย่างเลยนะฮะ คนละเรื่องเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ คนละอย่างกันเลยนะครับ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะฮะ จะงอหลบพักเท้าอีกทีหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าพักเท้านะครับ สองพันสิบ สองพันสิบสี่ ถึง สิบเจ็ด สิบแปด นะครับตรงนี้จะ หลบท่อนะครับทีนี้มันเลยต้อง ขาเบรกนี่นะครับก็ต้องงอหลบตามด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่าเห็นไหมล่ะครับชุดแปลงนะครับไม่ยากนะฮะ ก็น้องๆที่เปลี่ยนท่อก็ แนะนำเลยนะครับเหล็กพักเท้าตัวหนึ่ง ขาสตาร์ทตัวหนึ่ง ขาเบรกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างล่ะครับ อืม อ่าโอเคนะครับผม และชุดนี้นะครับก็ส่งให้น้องนะครับ ที่อยู่จังหวัด น้องอิสระนะครับพุ่มจันทร์นะครับจังหวัดชุมพรนะครับผมอ่าก็ น้องสั่งชุดหนึ่งนะฮะ ก็ รีวิวให้ด้วยแล้วก็ ให้คนอื่นได้ดูด้วยให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ สนใจก็กริ้งกลางนะครับสอบถาม ทักมาทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับผม เราเต็มใจให้บริการนะฮะ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ